ที่มะละกาก็จะมีซอยอยู่ซอยหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของหอยนะคะ ร้านอาหารในซอยก็จะมีอยู่หลายร้านให้เลือก แล้วก็ร้านที่อยู่ด้านหน้าสุดก็จะเป็นร้านหอยทอดค่ะ ผ่านร้านหอยทอดไปก็จะเจอกับร้านที่เป็นแบบโต๊ะเก้าอี้แบบต่ำๆแบบนี้นะคะ ดิฉันก็เลือกเป็นร้านนี้ค่ะ เมนูของร้านนี้ก็จะเน้นหอยชนิดต่างๆนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 5 ริงกิตเอง ก็จะเป็นเมนูหอยลวกแล้วก็เผานะคะ ดิฉันก็ลองสั่งหอยมา 3 ชนิดนะคะ แล้วก็มีผักผักบุ้ง อันนี้ก็จะคล้ายๆเย็นตาโฟ แล้วก็ใส่ปลาหมึกกรอบด้วยนะคะ แล้วก็มีโรจักค่ะ ตัวโรจักก็จะใส่เต้าหู้ทอดแบบกรอบๆ แล้วก็โรยด้วยซอสหวานๆ แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ หอยที่ดิฉันสั่งก็จะมีหอยหวาน หอยแครง แล้วก็หอยหลอดค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆ มาเป็นน้ำจิ้มถั่วแบบหวานๆนะคะ ไม่ค่อยเผ็ด ส่วนตัวหอยนะคะ เป็นหอยที่สดนะคะ แล้วก็สะอาดอร่อยค่ะ ถ้าใครมามะละกานะคะ อยากมาแวะทานหอยแบบดิฉันนะคะ ก็สามารถเสิร์ชได้ที่ Capital Seafood รองกำสีหำค่ะ นอกจากร้านที่ดิฉันนั่งแล้วก็ยังมีร้านอื่นๆให้เราเลือกอีกด้วยนะคะ